นี่ครับ รถเจ้าคุณปู่ของเราคันนี้ ดู โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากเลยวันนี้ก็ทำงานอย่างขมักเขม้นเลยครับคันนี้ทำเสร็จมาแล้ววิ่งได้ร้อยกว่าเที่ยวแล้วนะครับ โตโยต้าครับโตโยต้า ฮีโร่ครับฮีโร่ นี่ ดู ทำงานได้ครับไม่ว่าจะรถเก่าหรือรถใหม่ก็ลุยกันได้ครับ สายดัมซิ่งจันทบุรี เขาทำงานกันอย่างขมักเขม้น ทอยดินกันใกล้ๆครับวันนี้ฮะ คันนี้นิสสันครับ จะพาเพื่อนๆมาดูนิสสันฟรอนเทียร์ นี่ คันนี้ Lady ดัมซิ่งขับนะฮะเป็นผู้หญิงขับนะครับ ผู้หญิงขับรถดัมซิ่ง เอทแอดเอทแอดเอทแอดฮ่า ค่อยๆขับค่อยๆไป งานทอยดินใกล้ๆไม่ด่วนครับวิ่งตามคิว แซงคิวไม่ได้ครับเดี๋ยวงานเข้า <laughs> ฮ่าฮ่า เนี่ยรถทุกคันนะครับ มีเกียร์ slow กลางนะฮะ เพื่อสำหรับให้แรงเครื่องนั้นดีๆดันเนินดันเขา โอ้โห เจ้าคุณปู่เรามีอินเตอร์ลูกเบ้อเร่อเลยครับอยู่ข้างหน้าครับดูดิฮะ สุดยอด นี่ครับคันนี้ยักษ์ใหญ่ครับโอ้โห คันใหญ่โตมโหฬารมากสูงเบิ่มเลย นี่ฮะวิ่งกันแค่ใกล้ๆครับ คันโน้น lady ครับ lady ดัมซิ่งกำลังยกดัมอยู่ อ้าว มีคนไปจีบ lady ดัมซิ่งซะแล้วครับ ตีมอเตอร์ไซค์คู่ <laughs> lady ดัมซิ่งยกดัมแล้วครับนี่ เทดินเสร็จเรียบร้อยก็ไปใส่ดินกันต่อ ยักษ์ใหญ่ก็เทดิน เทดินเสร็จก็ไปขนดินกันต่อ วิ่งงานกันแค่ใกล้ๆครับวันนี้ฮะ วิ่งแค่ใกล้ๆก็ได้ตังค์ครับ ลุยครับลุย คันนี้น้องบอลดัมซิ่ง ต้องบอกว่าสายซิ่งดีกว่าคันนี้ฮะซิ่งตลอดกาล ซิ่งได้ทุกงานเขาไม่ซิ่งกันผมซิ่งอยู่คันเดียวครับ <laughs> สุดยอดคันนี้ฮะ รถก็แรงคนขับก็แรงครับดู นี่นี่ทิ้งโค้งหน่อยทิ้งโค้งหน่อยทิ้งโค้งหน่อย อ้าวถอยอ้าวเบรกดังไปหน่อยนะน้องบอลนะ อ้าวถอยครับถอยถอย ถอย พอได้ที่แล้วก็เท เอาเทเลยพอ คันนี้ยกดั้มเร็วนะฮะดูนะครับ ยกดั้มได้เร็วมากๆเลยปื๊ดเดียวครับปื๊ดนี่ดู ปื๊ดเดียว โอ้โห ระบบยกดั้มเขาดีมากเลยครับคันนี้ฮะ อือหือ นี่ฮะ ยกดั้มได้เร็วมากๆเลยปึ๊ดเดียว สุดยอด อ้าว ว่าไงน้องบาส คันนี้คนขับเป็นทหารนะครับจะบอกให้ ว่างเว้นจากการเป็นทหารแล้ว ก็มารับงานอดิเรก โดยการที่มีรถดั้มหนึ่งคัน ก็หาเงินเพิ่มได้นะสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับคนขับเป็นทหารนะครับผมจะบอกให้ สุดยอด วิ่งกันทั้งวันครับ วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับอยู่ตรงนี้แหละครับ เอาน้องบาส ยกดั้มเลยยกนิ่มๆครับยกนิ่มๆยกกันนิ่มๆเสร็จแล้วก็ไปใส่ดินกันต่อ อ้าวเรียบร้อยครับ อ้าวน้องบอลว่าไง ทำไมยกดั้มคาไว้ล่ะไม่ใส่ดินอีกแล้วเหรอฮะ พอแล้วหรือไง นี่ครับรถน้องบาสครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะแคมปิ้งกันครับให้น้องบาสเป็นพ่อครัวครับ เรามาดูน้องบอลก่อนเขายกดั้มไว้ทำไมครับ อ้าวไม่อ่ะยกดั้มไว้ไหมอ่ะ ไม่อ่ะไม่วิ่งแล้วเหรอ อ้าวเหรอ อ้าวพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศใกล้ๆครับเป็นยังไงล่ะ รถเก่าก็เร้าใจ รถใหม่ก็ใช้ได้ดีโอ้โหคันนี้ท่อออกข้างครับ ใช้ยาง เอ็กซ์ ซี ดี สี่ล้อเลยครับคันนี้ฮะ แม่ สีสันสวยมาก เรามาดูน้องบอลซิว่า เขายกดั้มทำไม ทำไมยกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลองหน่อยครับ
ลองอะไร
ลองเนี่ยครับ
อ๋อลูกยางลองแท่นนี่เหรอ
ใช่เพราะ ไอ้ดามคัสซีแล้วยังไม่ได้หย่อนถังมันติดถังครับ เลยเลยหนุนไว้ก่อน
อ๋อ ถังบุบเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ก็ถอดถังออกเลย ง่ายดี ฮ่าฮ่า แต่คุณชายสายโพสครับ ดอกนี้ดังมากครับ ดังไปถึงคุณชายสายโพสเลยครับโอ้โห เราจะพาเพื่อนๆมาดู Ready ดั้มซิ่ง ขับนิสสันฟรอนเทีย ขับแบบนิ่มๆแบบเนิบๆเอาถอยครับถอยเอาระวังคันหลังนะ เอาถอยครับถอยถอยไป ทำงานกันแบบใกล้ๆครับวันนี้ฮะวิ่งกันแบบใกล้ๆโอ้โห ลุยกันอย่างเดียวครับวันนี้ฮะวิ่งใกล้ๆวิ่งไปวิ่งมาก็รับตังค์ เทครับเท เอาเอาถอยครับถอยเอายกน้ำเลยเฮ้ย โอ้โหเอายกเลยยกเลย ยกแล้วเทเลยยกแล้วเทเลย ค่อยๆครับนิ่มๆเนิบๆไปเรื่อยๆครับ ดูเหมือนว่าเขาใกล้จะเลิกงานกันแล้วครับ ปัง ฮึบ โอ้โหท่อดังเป้าด้วยคันนี้ ใกล้จะเลิกงานแล้ววะ
ห้าโมงครึ่งครับ
ห้าโมงครึ่งเหรอโอ้โหดินติดเต็มเลยครับดูดิ ต้องหาอะไรแทงหน่อย
มีฉมวกเอาฉมวกมาครับ
เอาฉมวกมาฉมวกอย่างนี้แทงปลาได้ปะ ฉมวกแทงหน่อยครับดินมันติดครับ โอ้โห นี่ฮะ คันนี้เท่มากเลยครับ
โอ้ยบอลมึงลองนี้อันเนี้ย
สุดยอด รุ่นเก่าก็หาเงินได้ครับเห็นไหมครับ แจ๋วเลยครับ
ลองนิ้น กดใส่นั้น มันโดนถังน้ำมันเฉย
เอาว่าไงว่าไงน้องบัสว่าไง บีบแต่ฟังหน่อยดิบีบแต่หน่อยดิ
ๆนี่ครับ
ไม่มีอะ
นี่ครับ
โอ้โหนึกว่ามีแต่ลมไม่มีแต่คันนี้ท่อท่อท้ายสวยนะ
เวลาเวลาหมาตัดหน้าตะโกนอยู่ในรถครับ
เฮ้ยอย่าตัดหน้าอย่างนี้เหรอ โอ้โห เสียงท่อเล้าใจครับ ปัดปาดปัดปาดแหมโอ้โห เสียงท่อดูน่าดูเลยคันนี้ฮะอ้าว อ้าวน้องบาสยกเลย ลุย อืด ยกแบบนิ่มๆยกแบบเนิบๆยกเลยยกเลย เอาแบบเนิบๆเอาเดินหน้าหน่อย ท้ายไม่อ้าเดินหน้าหน่อยครับ เอ้าท้ายไม่อ้าเดินหน้าอีกนิดนึง <laughs> นี่ฮะนิสสันครับโอ้โห นิสสันกับโตโยต้า รู้สึกว่าจะมีอยู่แค่สองยี่ห้อครับ อีซูซุก็มีน้อยครับนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสจะไปถ่ายอีซูซุให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับ แล้วก็มิตซูก็มีนะครับแต่ก็มีน้อยครับโอ้โหคันนี้ดูเด้ดามคัสซี หนาใหญ่มากครับดูครับ นี่ฮะคัสซีต้องดามนะครับ ดามให้แข็งแรงดามให้หนาใหญ่ สวัสดีครับเนี่ยดูทรงผมก็รู้นะฮะน้องบัสเป็นทหารนะครับ พักกี่วัน
พักครับอีกครับ
แล้วกลับมาได้อ่ะ
กลับวันอาทิตย์ครับ
กลับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็พรุ่งนี้ดิ โอ้โห ต้องกลับไปรับใช้ชาติอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวคืนนี้เราแคมปิ้งกันนะ คืนนี้เราแคมปิ้งไงเอ้ย
เดี๋ยวกลับบ้านมาเต็นท์มากลางครับ
แต่คืนนี้จะทำอะไรพี่กิน เป็นพ่อครัวทำอะไรพี่กิน
ย่างเนยครับ
เหรอว้าสุดยอด ดูดินติดเต็มเลยครับ ต้องแคะดินกันหน่อยครับ เอาลุย ลุย แคะดินกันหน่อยครับดินติดเยอะ เราต้องไล่เบาหน่อย <laughs> ไม่อย่างนั้นดินติดเต็มเลยครับ โอ้โห เป็นเด็กวัยรุ่นที่ขยันมากครับนะฮะ น้องบัสนี่เป็นทหารนะครับจะบอกให้นะฮะ สุดยอดครับ อือหือทำกันไว้เถอะครับนะทำเงินครับ อายุเราน้อยๆเราต้องรีบทำเงินครับ นี่ อันนี้นี่วิ่งได้หลายเที่ยวเลยครับต่อวันนะฮะ โอ้โห อันใหญ่โตมโหฬารมาก ปัง โอ้โห แรงดีมากเลย สูงใหญ่มากเลยอ้าวแคะดินเสร็จแล้วก็ไปใส่มากันต่อ ไปใส่มากันต่อเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเขาได้ดูกันด้วยนะครับถ้าชอบสายดั้มซิ่งครับฝากติดตามช่องสุนทรศรีศักดิ์ด้วยนะครับ มาถ่ายคลิปรถดั้มให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ โอ้โห ดู ใส่หนักด้วยนะครับไม่ใช่ใส่เบาๆนะฮะใส่กันเต็มเที่ยวล้นกันไปเลย ล้นกระบะกันพูนๆกันไปเลยครับนี่ฮะให้เพื่อนๆดูครับ คันนี้แต่งเสร็จออกจากอู่ก็วิ่งงานเลยครับ ใส่แอร์มาเรียบร้อยแล้ว รถดั้มนี่ต้องมีแอร์ครับ <laughs> ถ้าไม่มีแอร์ไม่ได้ครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะมีฝุ่นเยอะนะครับเขาจำเป็นที่จะต้องปิดกระจกให้มิดชิดนะฮะดู โอ้โห เอาถอยให้สุด แล้วก็ยกดั้มเลยวุ่น โอ้โห ระบบยกดั้มเร็วมากๆเลย ยกดั้มก็จะมีแบบ เป็นเกียร์ฝากก็มี แบบสายน้ำมันที่เขาปั่นหน้าเครื่องก็มี แล้วก็เป็นแบบระบบไฟฟ้าก็มีนะครับมีหลายระบบนะฮะ อ้าวว่าไงน้องบอลดั้มซิ่ง คันนี้สังเกตให้ดีนะครับเขาจะยกดั้มได้เร็วมากๆเลย ระบบยกดั้มเขาดีมากครับ นับหนึ่งสองสามนี่ยกสุดไปแล้วครับ อ้าวขึ้นไปไหนนั่นน่ะ อ้าวขึ้นไปนู่นเลยครับโอ้โหดูหนึ่งสองสามเห็นไหมครับสุดไปแล้วครับ โอ้โห แน่นอนครับคันนู้นยกดั้มได้เร็วมากๆเลย ระบบยกดั้มต้องดีนะครับอ๋อเรามาชมนิสสันกันบ้างเฮ้ยถอยให้สุด ยกเลยเฮ้ย ยกนิ่มๆครับ นี่ อ้าวฝาท้ายยังไม่กลางครับเดินหน้าหน่อยครับ อ้าวเดินหน้านิดนึงอีกนิดนึง อ้าวยกแบบนิ่มๆครับ ขับแบบสบายๆผมยังขับรถดั้มไม่เป็นเลยครับมีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองฝึกดูดูบ้างนะครับ รถดั้มนี่ขับยากไหม คันนี้ Lady ดัมซิ่งขับครับเป็นผู้หญิงขับรถดัมซิ่งโอ้โห แจ๋วมากเลยครับ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยครับมีความสามารถครับ ช่วยกันทำมาหากินครับ เป้ยดัมซิ่งก็ขับรถไถครับ ส่วนแฟนน้องเป้ยก็ขับรถดัมซิ่งครับโอ้โห ถอยกันแค่สุดกันไปเลยครับ อีด นะฮะยกกระบะก็มีร้องหน่อยๆครับ งานหนักครับ โอ้โห สมบุกสมบันมากๆเลยรถนี่เลอะเปอะปะหมดเลยครับมอมแมมกันหมดเลยครับ ไม่เป็นไรครับ วิ่งแล้วได้เงินวิ่งกันเข้าไปครับ ยังอยู่อีกหนึ่งทีมงานเดี๋ยวจะพาไป ชมกันครับรถสายนู้นก็หล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลย เรามาชมยักษ์ใหญ่คันสุดท้ายกันครับฝากกดไลค์กดแชร์มาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับฝากติดตามช่องสุนทรศรีศักดิ์ด้วยนะครับ ที่นี่สายดัมซิ่งจันทบุรีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ พาเพื่อนๆมาดูทีมงานสายดัมซิ่งเขาขนดินกัน บึ้ง bye bye รักนะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ